Mari-P Channel เล่ห์ตะวันตอนที่ 38 มีลูกไม่เห็นสนุกเลย ตอนจบ 4 เดือนต่อมา เฮ้ย ผมเกลียดมากเลยนิสัยคุณเนี่ย ผมแต่งเมื่อวาน แต่คุณมาแต่งวันนี้ คุณคิดบ้างไหมว่าผมยังไม่ได้เตรียมตัว ก็หมอบอกอยากแต่งก่อน ฉันก็โอเค ทำไมยอมแต่งที่หลังให้ยังมาโวยวายอีก หมอเนี่ยควรพบจิตแพทย์นะ แล้วเจ้าบ่าวของงานก็ตบไหล่คนเป็นพี่ชายที่ยัง ล้าจากงานแต่งของตัวเอง แต่วันนี้ก็ต้องตื่นขึ้นมาแต่เช้า เพื่อมาช่วยงานคนเป็นน้องชายอีก เฮ้ย ผมเป็นจิตแพทย์ไง พี่ทีหนูมึนหัว เหม็นอาหาร แล้วก็อยากจะนอนมากๆ พี่ว่างานเนี้ยมันจะจบกี่โมงคะ มาริยาภรรยาของหมอนาทีที่ถามถึงตอนจบของงาน ทั้งที่ตอนนี้งานยังไม่ได้เริ่มเลย นี่นางหนูงานมันยังไม่เริ่ม คุณตะวันต้องเรียกฉันว่าอซอค่ะ ตอนนี้ฉันเป็นพี่สะใภ้แล้ว ประโยคของมาริยะทำให้ตะวันฉายตาโตด้วยความตกใจ แต่ถ้าเรียงตามลำดับญาติแล้วยังไงมาริยะ สาวน้อยคนนี้ก็เป็นพี่สะใภ้รอยยิ้มกวนโอ๊ยของมาริยะทำให้ตะวันฉายถึงกับหลีตา แต่ก็ยอมทำตามแต่โดยดี เอ้าอยากแกก็ตามใจอซอไปได้ละ ผมใช้งานผัวอซออยู่ ยังไงเขาก็เป็นพี่ชายผม ยังไงเขาก็ต้องรับแขก พอเมื่อวาน ฉันก็รับแขกให้ คุณเรียกมันว่าการรับแขกได้ยังไงครับ เมื่อวานคุณตะวันฉาย รับแต่ supply ของผม ยังมีการขอซื้อของในราคาเดียวกับโรงพยาบาลของผมอีก ชั่วร้ายมาก ผมอุตส่าห์ทำตามเงื่อนไขกว่าจะได้ราคานั้น แต่คุณใช้สิทธิ์ความเป็นญาติ แล้วก็ได้ตัวเลขตัวเดียวกัน มันแย่ตรงคุณมาหาประโยชน์ในงานแต่งงานของผม บนอะไร หมอจะทำแบบเดียวกันฉันก็ไม่ว่าสักหน่อย คือผมยังมีความเกรงใจยังไงล่ะครับ พี่ทีคะ เขาบอกว่าเราทำได้น่ะ พี่เกรงใจใช่ไหม แต่ฉันไม่ คำตอบของสาวน้อยมาริยาทำให้ตะวันฉายตกใจ โอ้ยอย่ามาเถียงกันต่อหน้าแขกได้ไหมคะ ตอนนี้ฉันอายเขาจะแย่แล้ว พี่ตะวันคะ จะไม่เถียงกับหมอสักเวลาได้ไหมป้ากับม้าฉันอ่อนใจเดินเข้างานไปแล้วนะคะ พัชชาเอ็ดคนเป็นสามีที่ยืนรับแขกถ่ายรูปอยู่หน้างาน แต่ก็ยังคงเถียงกับคนเป็นพี่ชายไม่เลิก นี่อีผิง ชุดเจ้าสาวมาไม่ครบอะขาด3ชุดเอาไงมึง พวกอีโรสทำหน้าแต่งผมลองมาตั้งแต่เช้ามืด มันไม่ได้ชุดมันไม่ยอมหรอกนะมึงนะ เจนเพื่อนสาวบอกถึงชุดที่ยังมาไม่ครบ เฮ้ยโทรไปแล้ว บอกว่ากำลังมา ชุดเพิ่งจะเสร็จ อดทนรอก่อนนะมึงนะ พัชชาตอบออกมาอย่างกังวลใจเพราะอีกแค่1 ชั่วโมงพิธีงานเช้าก็จะเริ่ม แขกผู้ใหญ่มากมายมารอร่วมงานบุญเช้ากันแล้ว แต่ชุดไทยของเพื่อนเจ้าสาวก็ยังไม่มา การรอคอยยังมีความหวังของแก๊งเพื่อนเจ้าสาว ต้องจบลงเพราะพนักงานส่งของ เอาชุดมาให้แบบเส้นยาแดงผ่าแปด พนักงานส่งที่สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบทำให้คนเป็นเพื่อนเจ้าสาวต้องเอาเรื่องและรับของในเวลาเดียวกัน ทำไมมาช้าแบบนี้คะ นี่งานใหญ่นะ โรสตะโกนใส่พนักงานจนดังลั่น เพราะอีกแค่10 นาทีงานก็จะเริ่มแล้ว ขอโทษนะครับ เสียงที่ตอบออกมาจากหมวกกันน็อกทำให้โรสชะงัก ก็จะเช็คเพื่อความชัวร์ดึงมือของพนักงานมาดูรอยแผลเป็น ซึ่งมันก็มีแบบที่เธอคาดเอาไว้ ท่าทีของโรสทำให้พนักงานต้องรีบชักมือกลับ ก่อนจะขอตัวจากไป ภู ภู นั่นนายจะไปไหนอะภูมา โรสตะโกนเสียงดัง จนคนในงานที่ได้ยินก็รีบวิ่งออกมา แต่พนักงานส่งกลับขับมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วแบบไม่แยแสเลย เจ้าสาวและครอบครัววิ่งออกมากันหมด ไม่ได้สนใจว่าพิธีจะเริ่มในเวลาอีกน้อยนิด แต่ออกมากลับไม่เจอใครอีกแล้วนอกจากโรสที่ยืนอยู่หน้าประตู โรส ไอ้ภูมาเหรอ เสียงที่สั่นเครือของเจ้าสาวถามเพื่อนที่เคยสนิทอย่างร้อนใจ แม้ตอนนี้จะถูกจ้างมาเพื่อมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวก็ตาม ฉันไม่แน่ใจนะ มันใส่หมวกกันน็อกเต็มใบอ่ะ เห็นแค่ลูกตา นอกจากเสียง และแผลเป็นที่หลังมือ มันก็ใช่อ่ะ ยังไงมันก็ต้องใช่ หรืออาจจะไม่ใช่ มันเหมือนกับมันไม่รู้จักฉันน่ะ ฉันจะตามไป ฉันจะตามไปเดี๋ยวนี้ จะตามไปหาอะไร นี่งานแต่งมึงนะ ใจเย็นๆอย่าสติแตก เรื่องสติแตกให้กูเป็นคนเดียวก็พอแล้ว ไปเข้าพิธีได้แล้ว เรารู้แล้วนี่ว่าผู้ชายคนนั้นทำงานที่ไหน จบงานไปก็ไปหาที่ร้านก็ได้ โรสพูดถูกนะลูก แขกในงานตกใจกันหมดแล้ว เดี๋ยวมาจะให้คนตามไปที่ร้านนั้นเอง ใจเย็นๆ ไปทำหน้าที่ของตัวเอง อย่างน้อยเราก็รับรู้ได้อย่างหนึ่งแล้ว <laughs> ว่าน้องอาจจะยังปลอดภัย เจ้าขาผู้เป็นแม่ปลอบคนเป็นลูกสาวที่ตอนนี้เป็นงานแต่งของตัวเองแต่กลับไม่สามารถยิ้มออกมาได้อย่างเต็มที่ เพราะคนสำคัญที่สุดในชีวิตไม่สามารถมาร่วมงานได้ คามา1 เดือนต่อมา <coughs> ร่างที่นอนอยู่บนเตียงของชายชรา อาการ3 วันดี4 วันไข้ทำให้ลูกๆหลานๆต่างแวะมาเยี่ยมเข้ามาคุยเล่น ให้ชายชราได้ใช้ชีวิตบั้นปลายกับลูกหลานอย่างเต็มที่ คุณซัน ตอนนี้มาริยะกำลังท้องได้2 เดือนแล้วนะครับ ผมอาจจะมาแวะที่นี่บ่อยๆไม่ได้แล้ว ดีดี ขอให้แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกนะ ฉันไม่รู้จะอยู่จนเห็นหน้าหลานๆไหม แต่ปู่ของพวกเขา จะไม่ทำให้หลานต้องลำบากเลย ส่วนไอ้ตะวัน ไม่มีน้ำยา ชายชรามองที่ลูกชายที่ตอนนี้แต่งแล้วแต่ก็ไม่มีทายาทสักที ฉันเนี่ยขยันมากนะพ่อแต่เมียฉันอาจจะเครียดไปพิงทำงานหนักเพราะน้องชายของเธอหายไปรวบตำแหน่งรองประธานและประธานครบเลย เป็นไปได้ยังไงหาไม่เจอแม้แต่เงาไม่มีการสร้างธุรกรรมทางการเงินใดๆไม่มีการสมัครงานที่ใดๆเลย จะครึ่งปีแล้วยังไม่เห็นเลยต้องมีอะไรบ้างมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่ยอมกลับบ้าน มีความเป็นไปได้นะ เจอกันครั้งสุดท้ายที่ไหน ให้ไปหาที่นั่น อาทิตย์บอกลูกชายไม่ใช่ข้อนี้ตะวันฉายจะไม่เข้าใจแต่เขาพยายามแล้วแต่ก็ยังหาไม่เจอ คุณตะวันเป็นไปได้ไหมครับว่าจากอุบัติเหตุที่ออกข่าวคุณผู้อาจจะเสียความทรงจำ หมอนาทีพูดในสิ่งที่อยู่ในใจ เอ้ยมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ ตึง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  เสียงวิ่งจากคนข้างนอกทำให้ตะวันฉายต้องเปิดประตูออกไปดูเห็นเมียของเขากับแก๊งลูกเป็ดที่วิ่งตามเมียของเขาเป็นขบวน เฮ้ยไหวไหมลูกน่าสงสารหมดไส้หมดพุงเลยแม่พิงเป็นอะไรอ่ะทำไมอ้วกไม่สบายหรือเปล่า ตะวันฉายเดินมาถามคนเป็นมารดาที่ลูบหลังให้ภรรยาของตัวเองอยู่ไม่รู้สินะ แล้วจะไปกินอะไรแปลกๆมาหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะคุณแม่หนูได้กินทุเรียนอะทุเรียนของใครก็ไม่รู้มันตีขึ้นจมูกนะคะ เสียงจากคนเป็นภรรยาทำให้คนเป็นสามีเริ่มนับนิ้ว แม่แม่ เดี๋ยวฉันมานะ ไปไหนลูกไปไหนทำไมต้องรีบร้อนขนาดนี้ ไปซื้อที่ตรวจครรภ์ยังไงล่ะแม่จะไปซื้อที่ตรวจครรภ์ ด้านตะวันฉายท้องไม่ท้องท้องไม่ท้อง ไอ้หมอเมียมันท้องแล้วจ้า เมียจ๋าอย่าให้คนมองว่าพี่ไม่มีน้ำยาแพ้ไอ้หมอได้ไหม ผมได้แต่ลุ้นอยู่หน้าห้องน้ำนอกจากเมียผมจะไม่ฉี่ยังมีแต่เสียงอ้วกไม่หยุดเฮ้ยตื่นเต้นจนอยู่เฉยไม่ได้แล้ว จะเอาหูแนบห้องน้ำอีกนานไหมไอ้ตะวัน เสียงจากพ่อของผมนั้นทำให้ผมถอยห่างจากประตู แล้วก็เข้าไปแนบใหม่เพราะเมียผมกดชักโครกแล้ว ผมว่าคุณตะวันเป็นเอามากนะครับสงสัยจะอยากมีลูก เฮ้ยไอหมอนาทีนี่มันนินทาผมในระยะเผาขนเลย เฮ้ย มันเป็นคนเข้ากับคนยาก การที่จะมีคนที่ปั้นทุกอย่างได้ตามใจ อารมณ์ก็คงจะเหมือน อยากได้คนที่จะไม่ทิ้งตัวเองไปเพิ่มละมั้ง แล้วมันจะได้รู้ เด็กที่เกิดในบ้านหลังนี้ ไม่มีใครปกติ รอยยิ้มจากชายชราทำให้คนเป็นลูกชายที่เข็นรถเข็นอยู่นั้นถอนหายใจออกมา คุณตะวันนะครับชั่วร้ายมาก นั่นไงนินทาผมให้พ่อฟังอีกแล้วไอเนี่ยไว้ใจไม่ได้ มันไม่ได้ชั่ว แต่มันแค่หน้าด้าน ไปเถอะฉันรู้สึกเหนื่อยที่จะเห็นมันเดินไปเดินมาแล้ว ถ้าไม่เข้าใจ มันก็นึกว่าพระเอกเกาหลีที่รักนางเอกมาก แต่เสือกทำเป็นรักนิดเดียวเพราะกลัวเสียฟอร์มนั่นแหละ มันรู้อยู่แล้วว่าชีวิตมันไม่มีใครเอามันแน่ ถ้าไม่ใช่หนูผิง มันเคยคบไข่เกิน1 เดือนสักที่ไหน กินกันสนุกสนุกอะได้แต่จะให้คบยาวไม่มีใครทนมันใช้ได้หรอกนะ แกเป็นพี่มันยังทนไม่ได้เลย <coughs> นินทาระยะเผาขนกันเลยนะทั้งพ่อทั้งลูก คิดว่าผมไม่ได้ยินหรือไง แล้วทำไมถึงเป็นคุณพัชชาเหรอครับ ไอ้หมอนี่มันจะไม่ยุ่งเรื่องของผมได้ไหม ไอ้เนี่ยมันรู้ความลับมาก แล้วมันไว้ใจไม่ได้นะพ่อนะเพราะเป็นคนแรกที่กล้ามาขอให้มันช่วยไง เป็นผู้หญิงคนแรกที่พยายามจะเข้ามาอยู่ในชีวิตมัน เพราะที่ผ่านมา ผู้หญิงพยายามจะออกจากชีวิตมันไง <laughs> อันนี้พ่อพูดไม่ถูกนะผมเนี่ยตัวท็อปเลยนะ ไม่ใช่นะพ่อผมเนี่ยหล่อเลือกได้สาวๆอยากอยู่กับผมทั้งนั้น ผมตะโกนตามหลังคนที่เดินหนีผมกลับเข้าห้องนอนไปแล้วเพราะว่าตัวเองเหนื่อยแล้ว ไม่ใช่แล้วพ่อกล่าวหาผมลอยๆแบบนี้ผมแจ้งความได้นะ แล้วคนที่ผมรอตั้งนานไม่ออกมาก็ออกมาจากห้องน้ำด้วยสายตาที่คลอไปด้วยน้ำตา อุ๊ย ร้องไห้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ได้หมายถึงอะไรที่เธอเข้าใจนะว่าแต่แล้วตอนนี้เมียผมเข้าใจแบบไหน ยังคิดจะมีสาวอีกเหรอคะ คืนนี้ไม่ต้องมานอนด้วยกันเลยอ้าวเป็นอย่างนั้นไป แล้วของเล็กๆบางอย่างก็ถูกยัดใส่มือของผมแล้วเจ้าของมันก็ร้องไห้วิ่งหนีไปเลย ที่รักพี่ไม่ได้คิดจะมีใครแล้วฟังพี่ก่อนได้ไหม โอ้ยไล่นอนนอกห้องเลยเหรอนี่ห้องพี่นะแต่เอาอะไรมายัดใส่มือผม ผมมองแท่งยาวๆที่ถูกยัดใส่มือด้วยความสงสัย สองขีด สองขีดคืออะไร ท้องเหรอ อุ๊ยตาย ไม่แค่เมียแกที่ท้องแล้วนะไอ้หมอตอนนี้เมียฉันก็ท้องแล้วถือว่าเราเสมอกัน พิงครับ พี่งอ คืนนี้อยากนอนด้วยนะ ผมรีบวิ่งตามเมียแต่นอกจากเมียจะไม่หยุดแล้วยังขู่ผมอีกว่า ถ้าพี่เป็นแบบนี้ฉันจะเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านฉันจะไปหาผัวใหม่ฉันก็เลือกได้ทำไมต้องเลือกพี่ด้วยฉันมีเงินลูกฉันฉันเลี้ยงเองได้ อ้าวเมียผมไปใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วไปใหญ่แล้วค่ะ งั้นบอกมาพี่รักฉันหรือเปล่า สายตาดุๆที่คาดคั้นคิดว่าคนอย่างผมจะยอมเหรอ มันก็ต้องรักสิ ไม่รักได้ยังไงไม่มีใครแล้วรักคนเดียวรักที่สุด ไม่เอาไม่โกรธนะอย่าไล่พี่ไปนอนที่อื่นเลย อย่าหนีจากพี่ไปเลยนะเธอหนีพี่ไปลูกเราจะเป็นเด็กบ้านแตกเลยนะ ไม่ได้หรอเลือกได้แล้วใช่ไหมล่ะคะก็ยังหล่อเลือกได้อยู่แต่เลือกเธอไงเลือกเธอแล้วเลือกแบบไม่เปลี่ยนใจแล้วตอนนี้เธอกำลังเป็นแม่ของลูกพี่เพราะฉะนั้นอย่าน้อยใจเลยนะให้พี่นอนด้วยนะ ปล่อย อะไรพูดขนาดนี้แล้วยังไม่หายอีกเหรอไม่เอาไม่ปล่อย ผมกอดหญิงสาวตรงหน้าเอาไว้แน่น ปล่อยไม่ไหวแล้ว ฉันเกลียดน้ำหอมพี่ไปนอนนอกห้องเลย อาหารมื้อเช้ามากมาย ก็อาบเต็มตัวผมเลยพร้อมกับประโยคที่บอกว่า ผมต้องไปนอนนอกห้องอยู่ดี เมียจ๋าพี่อาบน้ำก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ ผมเดินตามเมียไปที่ห้องน้ำฉันเหม็นขี้หน้าพี่ด้วยไง อะไรอะแบบนี้ก็ได้เหรอเฮ้ยอ้วกจนหมดไส้หมดพุงเลย ผมสงสารเมียจับใจแต่จะเดินเข้าไปใกล้ก็โดนเมียด่าแล้วที่รักที่รักจะทำกับพี่แบบนี้ไม่ได้นะ พี่ตะวันออกไปฉันเหม็นน้ำหอม อะไรอ่ะมีลูกไม่เห็นสนุกเลยไอ้ชายไม่สิมันไม่อยู่แล้วเฮ้ยผมเนี่ยชีวิตเข้ากับใครไม่ได้เลยหรือผมควรจะเรียกไอ้ชายให้กลับมา มาช่วยดูแลลูกผมด้วย ด้านชัยชนะณภูเก็ต ฮัท ใครนินทาผมอยู่หรือเปล่านะ เป็นหวัดหรือคะ เหมือนคนนินทามากกว่าจะที่รัก เป็นไงวันนี้คนมาพักเยอะเลยเหนื่อยแย่เลยนะ ผมบอกว่าผมเกลียดท่านประธานมากสุดท้ายเขาก็หาเรื่องใช้งานผมจนได้ คำพูดดูดีที่บอกว่าจะให้ผมบริหารผมก็นึกว่าจะบริหารโกโก้ทำตัวเป็นเจ้านาย แต่การมาทำงานที่นี่นั้นผมกับเมียทำงานเยี่ยงทาส ใช่รู้อะไรไหมลูกชายเนี่ยเอาใหญ่แล้วนะทำน้องเจ็บเตือนมา2 อาทิตย์แล้วนี่เข้าเดือนที่7แล้ว เราไปหาของลูกมารอดีไหมท่านประธานของชัยยกชั้นบนสุดของที่นี่ให้ครอบครัวเราแล้วนะ ถ้างั้นเอาห้องไหนเป็นห้องของลูกดีนะ นั่นสินะ คิดจะใช้งานเราเราก็ต้องใช้ที่นี่ให้คุ้มที่ทำงานเยี่ยงทาสเริ่มจากซื้อของลูก ฮะ ฮัท เฮ้ย ใครนินทาอีกแล้วเนี่ย ฮะฮัท ฮัท เฮ้ย น้องว่าชัยควรจะกินยาแก้หวัดหรือไม่ก็ตรวจโควิดได้แล้ว อีกด้านหลายวันต่อมา ทำไมช่วงเนี้ยเจ้าหนี้เธอมันป้วนเปี้ยนเยอะจัง ใช่ที่ไหนคนที่นายไปเมาแล้วจับนมหรือเปล่าเอาเถอะอะไรก็ช่างเราหนีก่อน ไปค้นหาให้ทั่วอย่าให้หนีไปได้ไม่งั้นท่านประธานเอาเราตายเลยนะไปหาให้ได้ทุกซอย ชายฉกรรจ์เริ่มกระจายตัวหาตามบ้านเรือน ทำให้ ชายหนุ่มและหญิงสาวต้องหนีกันอย่างหัวซุกหัวซุน จบแล้วจ้า ใครกำลังตามหาใครแล้วใครกำลังค้นหาใครท่านประธานที่ว่านี่คือใคร แล้วคนที่ถูกไล่ล่าคือใครคุณผู้ฟัง คิดว่าใครกันแน่คะที่ถูกไล่ล่าตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายของเล่ห์ตะวันแล้วของฝั่งที่กรุงเทพนั้นยังเหลือภูมาอีกหนึ่งเรื่องนะคะคุณผู้ฟังอย่าเพิ่งทิ้งไปไหนต่อไปเราจะไปต่อที่บ้านเชียงใหม่กันยาวๆเลยล่ะค่ะ คุณผู้ฟังอย่าเพิ่งทิ้งแอดไปไหนนะสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ